เอาสวัสดีพี่น้องปองปองปองไป หลังจากไปแต่งงาน อำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายมาแล้วก็พาลูกพาเต่ามา วัดหลวงปู่นาค หรือวัดหนองแวงบ่ต่ำ วัดบ้านแวงเนาะ หลวงปู่นาคที่ ชาวอำเภอบ้านผือ นับถือและสักการะ เป็น พระ ประจำ อำเภอประจำ ท้องที่ บริเวณแถวแถว อุดรธานีเรา นี่ องค์องค์ องค์ใหญ่ กำลังสร้างฐาน หน้าตักก็ไม่รู้จะกี่นิ้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สาธุยัง โอเคมากับโอท็อปไหมไทย ไปพาโอท็อปไปดู ไปเดินไป มียักษ์มี มีกินนารี มีใครฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
รถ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 
โอ้รถ
มา จับคนเหนียว
คนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนู่นกินนารีก็มีฝั่งนี้ฆ่าสัตว์ ฆ่าวัวฆ่าควาย มาเร็วๆมาเร็วๆไม่ต้องกลัวมาดูดู มาดูสวรรค์นรก เคยเห็นเคยเห็นมักกะลีผลไหมไปดูมักกะลีผลก่อนมา สวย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 มีแต่สาวสวยมีแต่สาวสวยมาดู เออมีแต่สาวสวยเป็นผลไม้เป็นกินนารีน่ะ มาดูสาวสวยเร็วๆ มาดูมักกะลีผลหรือกินนารี เนี่ย มักกะลีผลหรือกินนารีที่ ออกลูกมาเป็น ผู้หญิงออกลูกมาเป็นคนไง มาดูเร็วๆแล้วพ่อจะพาไปสวรรค์ มามาแล้วพ่อพาไปสวรรค์มาพาสวรรค์เร็วๆเลยเทวดานางฟ้าเร็วๆมามีแต่องค์สวยๆ เร็วๆที่นี่วัดหลวงปู่นาควัด หนองแวง นะครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาถึงบอกเล่าบอกไทยเอาสิพาลูกไส้ขึ้นสวรรค์ก่อนบัดเลย ขึ้นสวรรค์สวรรค์นี่มีเจ็ดชั้น เราจะเข้าไป แต่เตือนกันสักเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ มันแรงเหลือ ลักลาย หลายกระแส หลอกพ่อแม่มากมายหลายขบวน หน้า ขาวนวลใจหยาบดำ ช้ำละลาย เอาพี่น้องเอ้ย เข้าสู่นี่คือนี่คือสวรรค์ นี่คือสวรรค์ ชั้น ที่สี่ โอ้ไม่ใช่นี่คือสวรรค์ชั้นที่สาม ชื่อ ยามา ยามาภูมิ เป็นที่อยู่ของเทพ เทพยุดาที่ปราศจากความลำบากที่มีความสุขอันเป็นทิพย์ มีท้าว สุยามะเทวราช เป็นผู้ปกครอง สวรรค์ชั้นสาม สวรรค์ชั้นสาม นี่ไงคือ
ไป
ไปอยู่ในท้องเลยนะ
โอ้ยมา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 พ่อมามามา เร็วๆนี่ไงมานี่มานี่มานี่มานั่งนี่
แม่กว้างกว้าง
มานั่งกับพ่อดิ
ลงไป
มามานั่งโอ้ยไม่เป็นไร
หันหน้ามา
หันหน้าไปหาเมียทำท่า
หันหน้ามา
ใช่หันหน้าไป
แม่น้องดีกว่า น้องดีกว่า
เอามาดูสวรรค์ชั้นนี้
พ่อดูช้าง
สวรรค์ยักษ์เห็นไหม นี่ไงยักษ์ นี่ โอ้ต่อไปเห็นยักษ์ไหมเข้ามาเร็ว เนี่ย
อะไร
เห็นยักษ์ไหม
เห็นแล้ว
เนี่ยยักษ์อ่ะ
ยักษ์มันเต็มเลย
ใช่นี่คือ
ยักษ์
ใช่
ยักษ์มันคือยอยักษ์
ใช่ สาธุด้วย
นี่ไง
ไปเดินไปห้องน้ำอยู่ข้างหลังนู่น มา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 เอาแล้วก็เดินออกไปนู่นเลย ข้างหน้าไหน เอามีข้างหน้าเหรออยู่ตรงนี้ไม่มีเหรอ เอาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น
ควาย ควายนะ
ดูไม่หมดสวรรค์ มีต้นนั้นต้นยิ้วปีนต้นยิ้วห้อม ต่างๆนั่นนะ
บอกว่า
เห็นไหมเป็นสันเลยเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
ร่มรื่นครับร่มรื่น ทำบุญ โอ้ไปอาบกราบองค์จริงเลยบ่ ไหนเพิ่นขายอยู่ไสต่อมเพิ่นขายอยู่ไส
ถาม
คนเอาเงินใส่บริจาคลงน้ำเพิ่นเนี่ย ไปว่าเนี่ยเฮ็ดบุญ เฮ็ดกุศลในครอบครัวเฮา
มันไป
นี่ทำบุญ
ไป
ถวายโลงศพเนี่ย สะเดาะเคราะห์ต่ออายุเนี่ยเอาสาธุน้ำเพิ่นเนี่ยเนี่ยหยอดลงเนี่ยลงต่อมาหยอดลูกมาหยอดตรงนี้มา
ใจน้อยดื้อ
ลงไปเอาตังค์กับแม่ไปเอาตังค์กับแม่แล้วไปสาธุแล้วหยอดลงนะลูกนะ ลงไปหยอดลงรูเลยนะสาธุด้วยไปทำบุญตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ขอให้โอท็อปสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ไม่พับด้วย ให้พ่อด้วยสิ
ให้ครอบครัวเราสุขภาพร่างกาย
ไม่ไม่พับอีก
โอ้ยพับอีกพับอีกนี่
ไม่ให้พ่อด้วย
อืม
พับอย่างพ่อนี่ไง
พับเล็ก
นี่พับอย่างนี้นี่เห็นไหม
ๆอืมหลาย โอเคสาธุ สาธุก่อน
แม่พ่อทำไม่เป็น
โอ้ยไม่เป็นไม่เก่งเหมือนโอท็อปเลยสาธุครับ
สาธุไป
เอ้าทำให้น้อง
มีเน้นน้อยด้วย
อ๋อพี่เอง
โอ้แต่ว่าลอตเตอรี่ไรดีป่ะ เนาะ ลอตเตอรี่ไร ต้องรอเธอก่อนใช่ไหมเนี่ย เอาไปไป
ไปดูแม่ตะเคียน
ไหนไปดูแม่ตะเคียนรอเหรอ ไปดูไปดูเจ้าแม่ตะเคียนทองปะ เห็นไหมข้างในยืนอยู่นู่นน่ะแม่ตะเคียนทอง
ไม่
ไปหาแม่ตะเคียนทองเร็วมาขอเร็วมาขอโชคขอลาภกับแม่เร็ว เร็วสาธุแม่ สาธุสาธุเห็นเจ้าแม่ตะเคียนทองไหมใช่แม่ตะเคียนทอง ให้แม่ ให้เราได้โชคได้เงินได้ทอง ถ้าถูกหวยรวยเบอร์ก็จะมาซื้อชุดให้แม่ ซื้อแป้งให้แม่ทา ให้แม่นะให้ลูกได้ ถูกหวยเยอะๆ ดลบันดาลใจ มาจับมือเลย
ไอเสียงพ่อเสียงอะไร
เสียงตีกลอง หลวงปู่นาคองจริง อยู่ใน แม่ตะเคียน อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนะครับ แม่ แม่นาง สีโพทอง ไปเดินเดินเดินก่อนแม่ยังไม่ได้บูชาธูปเทียนรอแม่ก่อน รอแม่ก่อนโอ้โห แม่ หลวงปู่นาคองค์จริง นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เร็วๆ มาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหม เราเคยเห็นไหมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งมหัศจรรย์ หนึ่งเป็นบ่อน้ำ มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล
หน้าแต่หัวเลย
สาธุไปไปเอาไปไปเอาน้ำแตะหัว
น้ำแตะคือ
บ้านเวียงนี้ไม่มีใครขุด หมู่บ้าน ประมาณสองร้อยปีเศษ บ่อน้ำ นี้ สันนิษฐานว่ามีมาพร้อมกับวัดและพร้อมกับหลวงปู่นาค อายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปี คนรุ่นนี้เคยเห็นบ่อน้ำแห้งมาแล้วสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่งปีนายสมดี สิงห์ทองเกิด ครั้งที่สองปีพ่อ เจ้า หนุ่ม เวียงคำ บวชเป็นสามเณรปีที่สามปีนาย เพียม สิมทอง กำนันรุ่นหนึ่งปีที่สี่นายหมื่นแสงสีแต่งงาน เหตุ ที่ทำให้บ่อน้ำแห้งกล่าวกันว่าผู้หญิงเอาผ้าถุง ภาษาอีสานเรียกว่าผ้าสิ้น มาเลี้ยงคอบ่อน้ำก็ บ่อน้ำบ่อแห้ง จากพระในคืน มีเสียงดังอยู่ใต้ บ่อ ปาตี เปลี่ยนมีน้ำกระเซ็นทะลุขึ้นบ่อ น้ำน้ำในบ่อนี้ปกติจะแห้ง ถ้ามีผู้ทำผิด ใต้หาก้นบ่อเป็นโพรงเข้าไปประมาณสามเมตร อีกรูปหนึ่ง ตรงไปทาง กุฏิเจ้าอาวาสทิศตะวันออก ลำห้วย ที่ว่านี้ชาวบ้านเรียกว่ากุด มีผีนางเงือกเฝ้ารักษาเหล็กเปียก เหล็กไหลอยู่ อ่านบ่จบแล้วบัดนี้ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ ที่ลูกหลานลูกเต้า สาธุสาธุ สาธุสาธุความใหม่ สาธุ หลับ มาอ่านสาธุ บางคน บางคนไปซื้อธูปเทียนไหว้ปู่ หรือว่านี่ไงข้างหน้ามีไหมพวงมาลัยไงพวงมาลัย
ไปเนาะ
ไปเผาไม่มีได้ไงนั่นน่ะเห็นไหมบูชาธูปเทียนน่ะ นะ นู่นไง โอ้ตอนจะไปเลือกปู่จะนะ ไปเลือกพามาวัดนะ
ไหม คนที่ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่น่ะ
ไปเลย ทำลายพ่อทำลายแม่นะเห็นไหม
ตายไปจะตกนรกเห็นไหม
ตกนี่ตกกระทะทองแดงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยได้เอาน้ำร้อนกรอกปาก เห็นไหมเนี่ย ตกนรก
เห็นไหมนี่
กระทะทองแดงเนี่ย
มีกาจิ้มหัวด้วยโอสอบกลัวไหม
เออกลัวไหมล่ะ
กลัวตอบทำไมไม่กลัว
เห็นไหมนะ อันนั้นนะโกหกพ่อแม่นะเห็นไหมเอาครีมหนีบลิ้นนะเห็นไหมนะ
เห็นไหมนะโกหกพ่อแม่
เอาครีมหนีบลิ้นเนี่ยเห็นไหม
ทำร้ายพ่อแม่กลัวไหม
เอามีดเอาครีมหนีบลิ้นดึงออกมาเลยเห็นไหมน่ะ เห็นไหม
โอสอบจะทำไหมจะตีพ่อตีแม่ไหม
เนี่ย
ครับ
อันนั้นก็ประพฤติผิดในกามน่ะเห็นไหมได้ขึ้นต้นงิ้วหนามน่ะ ต้นงิ้วหนามน่ะ
กลัว
เห็นมั้ยล่ะ ขึ้นต้นงิ้วหนาม
ครับโอสอบอย่าตีพ่อตีแม่นะเห็นไหมเป็นเปรตเห็นไหม
ใช่ผีเป็ด
ลงมาข้างล่างก็เห็นไหม
เห็นเปรตไหม
ถ้าอยู่ตรงกลางก็หนามทิ่มเห็นไหมขึ้นขึ้นไปอีแหลงก็จิกตาอีกหน่อยอีแหลง ตาอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
ไม่ใช่หมาป่าเหรอ
ใช่ครับใช่หมาป่าครับ
หมาป่ามันกัด ขาเหรอ
ใช่ครับ
อันนั้นฆ่าวัวฆ่าควาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะ
อย่าทำร้ายคนอื่นทำร้ายพ่อแม่ ตีพ่อแม่อย่าเถียงพ่อกับแม่
โอ้ยตรงฝั่งนู้นน่ากลัว เหมือนคนจริงเลยนู่นน่ะ มันอยู่ในป่าน่ะนะ เอา
อืม
เอาไว้แค่นี้แล้วไป ให้อาหารปลา โอเค